ก่อนจะไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจ มาฟังทางนี้กันก่อนค่ะ คลิปนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบการผลิตแบบลีนเท่านั้นนะคะ ใต้คลิปยังมีลิงก์ให้เราสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้อีกมากมาย และใต้คลิปพี่แปะเอกสารเพิ่มเติมของเนื้อหาในคลิปเอาไว้แล้ว ไว้ไปโหลดอ่านกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมลองไปทำข้อสอบหลังดูจบกันด้วยล่ะ งั้นไปเริ่มดูกันเลย สวัสดีค่ะ พี่ไอค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปานค่ะ
วันนี้พวกพี่สองคนมีเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับระบบการผลิตแบบลีนมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือการควบคุมตัวเองอัตโนมัติหรือ Jidoka นั่นเองค่ะ
ซึ่ง Jidoka นะคะยังเป็นเสาหลักสำคัญในระบบการผลิตแบบลีนนั่นเองค่ะ
แล้ว Jidoka นี้มีความสำคัญต่อระบบการผลิตแบบลีนยังไงล่ะคะ
ซึ่งมีความสำคัญในกระบวนการผลิตนั่นก็คือ เป็นการควบคุมคุณภาพของสินค้าแบบอัตโนมัติค่ะ
แบบนี้จะต้องอธิบายเพิ่มแล้วล่ะค่ะว่ามันสามารถควบคุมกระบวนการผลิตได้ยังไง
ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยไหมคะ
งั้นไปเลยกันเลยค่ะ
ไปเลย
จุดเริ่มต้นของ Jidoka นี้เกิดมาจากเครื่องทอผ้าอัตโนมัติของซากิจิ โทโยดะ ที่เป็นบรรพบุรุษของโตโยต้าในปัจจุบัน การค้นพบของเขาคือการเพิ่มความรวดเร็วของเครื่องจักรทอผ้าอัตโนมัติ และไม่ใช่แค่นั้น แต่ยังมีอุปกรณ์ที่หยุดเครื่องจักรเมื่อเกิดความผิดปกติขึ้นทันที ซึ่งถ้ามีการผลิตของเสียออกมา ก็จะส่งผลให้ลูกค้าไม่พอใจ บริษัทเสียความน่าเชื่อถือ จึงได้ทำการยกระดับความสามารถให้กับเครื่องจักรที่สามารถตรวจจับของเสียได้แบบสมบูรณ์เหมือนคน ซึ่งเครื่องทอผ้าแบบอัตโนมัติแบบโตโยต้านั้น ถ้าหากว่าด้ายยืดขาดหรือด้ายพุ่งขาด เครื่องจักรก็จะทำการหยุดเองในทันทีโดยอัตโนมัติ ซึ่งหมายความว่ามีการ built-in อุปกรณ์ที่สามารถตัดสินใจว่าดีหรือไม่ดีไว้ในเครื่องจักร และแนวคิดนี้นะคะ ไม่เพียงแต่อยู่แค่ในเครื่องจักรเท่านั้น แต่ยังขยายผลไปในรายการผลิตที่มีพนักงานทำงานอยู่ด้วย และแนวคิด Jidoka นี้นะคะ เป็นการควบคุมตัวเองโดยอัตโนมัติ เพื่อป้องกันการ defect ของชิ้นงานที่จะหลุดไปยังกระบวนการต่อไป ก็คือแทนที่จะปล่อยให้ไปตรวจพบของเสียที่ปลายทางจำนวนมาก ก็ให้รีบทำการหยุดรายการผลิตเพื่อแก้ไขทันที โดยมีเป้าหมายร่วมกันคือ Zero Defect และมีแนวคิดพื้นฐานคือ จะต้องไม่ส่งของเสียไปยังหน่วยงานถัดไป และป้องกันความเสี่ยงที่ของเสียจะหลุดไปถึงมือของลูกค้านั่นด้วย และปัญหาหรือความผิดพลาดที่ก่อให้เกิดของเสีย ซึ่งสามารถเกิดได้จากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นจากเครื่องจักร วัตถุดิบ สภาพแวดล้อมในการทำงาน แต่ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นล้วนมีความเกี่ยวข้องกับมนุษย์ทั้งนั้น ซึ่งความผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์ส่วนมากจะพบได้บ่อย ดังนั้นการศึกษาทำความเข้าใจถึงลักษณะของความผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์ ทั้งสาเหตุและแนวทางในการป้องกัน เพื่อที่จะช่วยลดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นให้น้อยลง ซึ่งลักษณะของความผิดพลาดของมนุษย์สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภท หนึ่ง ความผิดพลาดที่ตั้งใจให้เกิดขึ้น ซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากการกระทำหรือไม่ได้กระทำ โดยมีความเชื่อที่ว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วจึงกระทำ อย่างเช่น การฝ่าฝืนกฎระเบียบ อาจจะมีแนวทางในการป้องกันคือ การทบทวนระเบียบปฏิบัติ และบทลงโทษที่ชัดเจน การสื่อสารระเบียบปฏิบัติไปสู่ผู้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ การควบคุมและการสอดส่องพฤติกรรมที่ขัดต่อกฎระเบียบ การไม่สร้าง double standard และหลีกเลี่ยงการตัดสินจากความรู้สึก สอง ความผิดพลาดที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้น ซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากการกระทำหรือไม่ได้กระทำ โดยที่ไม่ได้มีการคิดเอาไว้ก่อนล่วงหน้า เช่น การขาดความรู้หรือขาดทักษะ ซึ่งแนวทางในการป้องกันก็คืออาจจะมีการสอนงาน การให้ความรู้ การสร้างความเข้าใจ การฝึกฝนทักษะ การทดสอบความรู้ความเข้าใจและทักษะ การสร้างบรรยากาศสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และความยุ่งยากความซับซ้อนของงาน ซึ่งเกิดจากลักษณะงานที่ก่อให้เกิดความผิดพลาดของมนุษย์ รูปแบบของงานและพื้นฐานความเป็นมนุษย์จะร่วมกันก่อให้เกิดความผิดพลาด เช่น ลักษณะงานที่ซ้ำๆแบบเดิมๆ มักจะก่อให้เกิดความเหม่อลอย และลักษณะงานที่เร่งรีบมักจะก่อให้เกิดการพลั้งเผลอหรือหลงลืม และลักษณะงานที่ละเอียดที่ไม่มีจุดสังเกต มักจะก่อให้เกิดการมองแบบผิวเผิน ต่อไปธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ มีทั้งที่สามารถปรับเปลี่ยนได้และแทบจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ และแนวทางที่จะช่วยในการป้องกันได้ก็คือ การปรับเปลี่ยนงาน โดยการใช้การตรวจจับความผิดปกติ โดยการทำให้มองเห็น หรือ Visual Control การใช้สัญญาณเตือนความผิดปกติ หรืออันดง และการสร้างอุปกรณ์ หรือขั้นตอนที่ทำให้โอกาสผิดพลาดเป็นศูนย์ หรือโปกะโยเกะ ซึ่งในทางปฏิบัติของระบบ Jidoka นะคะ จะเริ่มจากการจำแนกสภาพปกติกับความผิดปกติที่ยากต่อการสังเกตให้เห็นได้ชัดเจนขึ้น โดยการสร้างกลไกการป้องกันความผิดพลาดที่ออกแบบตามคุณสมบัติของชิ้นงาน ซึ่งอาจอยู่ในรูปแบบของแผ่นป้าย การเสียบประจาน อย่างเช่นตัวอย่างของเสียที่เกิดขึ้น การติดตั้งสัญญาณไฟหรืออันดง ก็เป็น Visual Control ชนิดหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้ทราบถึงสถานะการปฏิบัติงานของพนักงาน หากมีความผิดปกติเกิดขึ้น ก็จะทำการหยุดสายการผลิตนั้นทันที โดยเป็นการให้พนักงานสามารถดึงสัญญาณนี้ได้ เพื่อให้สัญญาณกับหัวหน้าให้เข้ามาตรวจสอบและทำการแก้ไขได้อย่างทันท่วงที และขั้นตอนสุดท้ายคือ โอกาโยเกะ หรือเรียกได้ว่าการป้องกันความผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์ โดยเป็นการออกแบบ Jig Fixture เข้ามาใช้ร่วมงานกับเครื่องจักรหรือมนุษย์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ซึ่งปัญหาที่เกิดจากมนุษย์นั้นไม่สามารถขจัดไปได้อย่างถาวร ดังนั้นเครื่องมือโปกาโยเกะเข้ามาช่วยป้องกันในปัญหาตรงนั้นด้วย และไม่ส่งของเสียไปที่กระบวนการถัดไป และในปัจจุบันนั้นมีการสั่งหยุดอัตโนมัติด้วยตัวเอง เพื่อให้เป็นอัตโนมัติ อย่างเช่น การนำเอาไมโครคอนโทรลเลอร์ชนิดต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในการทำระบบ Jidoka อย่างเช่น ไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino เป็นต้น ซึ่งสามารถเรียนรู้การต่อวงจรแบบนี้ได้ที่ลิงก์ใต้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ และระบบนี้ก็จะมีความพิเศษมาก เพราะว่าจะเป็นการทำงานโดยไม่ต้องให้คนมาดูสัญญาณ และสามารถหยุดได้ด้วยตัวเอง เพื่อเป็นการลดความผิดพลาดจากปัญหาที่พนักงานไม่เห็นสัญญาณไปได้ด้วยค่ะ และระบบ Jidoka ที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ไม่ได้มีข้อดีแค่ช่วยไม่ให้เกิดของเสีย หรือชิ้นส่วนที่ไม่ได้มาตรฐานเท่านั้นนะคะ แต่ยังช่วยให้ระบบการผลิตแบบ just in time ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ซึ่งยังช่วยให้เวลาในการทำงานลดลง เนื่องจากไม่ต้องเสียเวลาในการทำการผลิตซ้ำ หรือทำการตรวจสอบหลายรอบ และเป็นการป้องกันการเกิดของเสียในระบบการผลิตด้วยค่ะ
Jidoka นี้นะคะจะช่วยป้องกันไม่ให้เราผลิตสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานส่งไปยังกระบวนการถัดไป หรือส่งไปถึงมือลูกค้านั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานหลุดออกไปก็ยากที่จะทำการตรวจสอบภายหลัง หรือยากที่จะรู้ว่าสินค้านั้นมีความผิดพลาดเกิดขึ้น สิ่งที่ตามมาก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาค่ะ
ซึ่งไม่ว่าเราจะแก้ปัญหาด้วยการผลิตซ้ำผลิตใหม่ หรือว่านำไปขายในราคาที่ต่ำลงก็ยังไม่ช่วยให้สามารถป้องกันความผิดพลาดได้อย่างตรงจุด ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดความสูญเปล่าในกระบวนการที่ไม่จำเป็น ซึ่ง Jidoka เนี่ยนะคะจะช่วย ป้องกันความผิดพลาดด้วยการใช้เทคนิคการป้องกันความผิดพลาดด้วยโปกายเกะและอันดงนั่นเองค่ะ
และก็การนำ Jidoka ไปใช้ในกระบวนการผลิตนะคะ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เกิดจากการที่หัวหน้างานแล้วก็พนักงานนะคะ ต้องมีประสบการณ์และทักษะความรู้ที่มากเพียงพอค่ะ และถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ที่ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งกับพี่ด้วยค่ะ วันนี้พี่ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย